เรื่องต่อมาครับ มีการกล่าวหา ของนายชวนหลีกภัย อดีตนายกรัฐมนตรีและก็ที่อดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และเป็นประธานที่ปรึกษา ท่านไปขึ้นเวทีผ่าความจริงนะครับผมไม่รู้ว่าท่านเองเนี่ย เป็นลักษณะ ของ อารมณ์ลักษณะที่เป็น มวลชนพาไป หรือลักษณะท่าน ใช้คำว่า เหมือนกินยาผิดซองนะครับ หรือกินยาไม่ได้เขย่าขวด ท่านกล่าวหา ว่าการทำงานของรัฐบาลปัจจุบันโดยเฉพาะรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์จะเน้นการจัดอีเวนต์ในงานต่างๆมีการจัดอีเวนต์มีคนนะครับที่เป็นนักจัดอีเวนต์บอกกับตนว่าแต่ละโครงการมีเงินกินเปล่าถึง 25% นี่คือปัญหาของการทุจริต รวมถึง ยังกล่าวหา ว่ารัฐบาลเองเนี่ยไม่ได้จัดสรรเงินให้ ด้วยความไม่เป็นธรรม ก่อนหน้านั้นท่านก็ไปพูดที่จังหวัดสงขลานะครับที่มีการสัมมนาของประชาธิปัตย์ ว่าเอางบรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์เอางบของคนสงขลาและคนภูเก็ตจากการท่องเที่ยวเนี่ยไปให้คนเชียงใหม่ ซึ่งผมขอปฏิเสธว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริง ประเด็นที่หนึ่งครับ ที่ท่านบอกว่ารัฐบาลชุดนี้เน้นการจัดอีเวนต์เนี่ย แล้วก็มีการจัดอีเวนต์แต่ละโครงการมีเงินใต้โต๊ะถึง 25% น่ะ ผมถามว่าผมประเด็นที่หนึ่ง รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์จัดอีเวนต์น้อยกว่ารัฐบาลนายอภิสิทธิ์ผมอยากให้สื่อมวลชนไปรวบรวมมาก็ได้ อันที่สองผมท้านายชวนหลีกภัย ว่าถ้ามีการกินเปล่าถึง 25% หรือมีชักเงินใต้โต๊ะ เมื่อท่านเป็น
จ้องตลอดเปล่า
ตัวพรรคท่านเนี่ยครับเป็นผู้นำฝ่ายค้านท่านเป็นอดีตนายกคำพูดต้องน่าเชื่อถือ
เรา เสียไม่เปลี่ยนเสียชื่อ ตอนนี้ก็มืด
และปัจจุบันท่านก็เป็นประธานที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์เพราะฉะนั้นถ้ามีหลักฐานท่านต้องยื่นเอาผิดผมท้าครับ
เรามอง
ให้เอาหลักฐาน มาร้องต่อกรรมาธิการปปช.ก็ได้ที่ผมมาเป็นรองประธานอยู่เนี่ย
เราต้องมอง
รวมถึงมีทั้งรัฐบาลและฝ่ายค้านและทุกพรรค
ฉันมองอยู่
2ให้ยื่นเอาผิดต่อองค์กรอิสระ
ไม่ แบบ
3ไปแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจถ้าไม่เช่นนั้นผมเชื่อว่าสิ่งที่ท่านพูดเนี่ย ท่านพูดลักษณะ เพื่อหวังผลทางการเมืองและมุ่งโจมตีรัฐบาลโดยลักษณะดีแต่พูด ผมอยากท่านทำครับ และผมไม่เห็นด้วยกับการทุจริตลักษณะอย่างนี้ที่มีการชักเปอร์เซ็นต์ ผมถ้าย้อนไปคุณชวนหลีกภัยเนี่ยนะครับผมเป็นประธานอนุคณะกรรมาธิการปปช.สอบโครงการอีเวนต์ ของรัฐบาลนายอภิสิทธิ์ซึ่งผมก็ไม่เลือกว่ารัฐบาลไหนแต่เขาร้องมาการจัดอีเวนต์ของปี 54 ซึ่งนายอภิสิทธิ์เป็นรัฐบาลในขณะนั้นมีรัฐมนตรีศึกษาชื่อนายชินวรบุญเกียรติมีรัฐมนตรีช่วยศึกษา ชื่อ นางสาวนิสลา ปัจจุบันมีการใช้อีเวนต์นะครับสอบโดยการจัดอีเวนต์เนี่ยมีคนร้องมา มีการใช้อีเวนต์ของอาชีวะทั้งหมด500 ล้าน อันนี้ของจริงครับ จัดซื้อโดยวิธีพิเศษของงบจากสำนักงบประมาณมา500 ล้านสำนักงบประมาณให้แทนที่จะส่วนกลางเลขาอาชีวะจะจัดเองเนี่ยในปี54กลับมีผู้มีอำนาจในการดำเนินการกระจายไปยังอาชีวะทั่วประเทศ500 ล้านวิธีพิเศษหมด แล้วที่ไม่น่าเชื่อครับ ทำ TOR วันเดียวกันจัดซื้อวันเดียวกัน แล้วใช้วิธีอย่างนี้500 ล้านผมท้าให้คุณชวนช่วยตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยเรียกร้องคุณอภิสิทธิ์หลายครั้งแล้วก็ไม่ร่วมตรวจสอบซึ่งวันนี้ผมเป็นประธานอนุใกล้สรุปเรื่องนี้แล้วว่าไอ้โม่งที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยแล้วใช้ อาชีวะเขาเป็นเครื่องมือเนี่ยนี่คือการชักเปอร์เซ็นต์จริงๆและผมเชื่อว่ามากกว่า 25% ด้วย นะครับเพราะหลังจากที่ผมสรุปเรื่องนี้ผมจะเขียนเป็นหนังสือนะครับ ว่าอาชีวะถูกปล้น หลังจากเขียนตำรวจถูกปล้นในเรื่องโรงพักทดแทนไปแล้วจะฟ้องให้เห็นว่านี่คือโครงการที่ลักษณะที่ ในอดีตเนี่ยมันชัดเจนแต่วันนี้ถ้าคุณชวนมีหลักฐานผมจะร่วมตรวจสอบครับผมไม่ชอบเรื่อง 25% หรือ 30% นะครับขอให้มีหลักฐานนะครับส่วนเรื่องที่2เนี่ยที่บอกว่า รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์เนี่ยเอางบของคนจังหวัดสงขลาจากการท่องงบท่องเที่ยวเนี่ยที่ได้ภาษีท่องเที่ยวรวมคนจังหวัดภูเก็ตเนี่ย ไปให้กับคนจังหวัดเชียงใหม่ก็ไม่เป็นความจริงงบประมาณที่จัดสรรนะครับรัฐบาลก็รวบรวมมาแล้วก็ทำร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี ทุกปีแล้วก็กระจายไปยัง ทุกกระทรวงทบวงกรมนะครับรวมทั้งไปกระจายไปยังท้องถิ่นไม่มีการเลือกปฏิบัติวันนี้ท่านไปดูสิครับ ผมเชื่อว่าคนภูเก็ตเองเขาขึ้นป้ายขอบคุณท่านนายกยิ่งลักษณ์หลายเรื่อง ที่รัฐบาลชุดนี้จัดสรรให้โดยเฉพาะสนามบิน 5,147 ล้านบาทในการขยายสนามบิน ทำอุโมงค์ทางแยกที่ เขาเรียกแยก3กอง สี่แยก3กองที่จังหวัดภูเก็ตกลางเมืองภูเก็ต850 ล้านทำอุโมงค์ทางแยกที่แยกเขาเรียกแยกดาราสมุทรหรือแยกเซ็นทรัลเนี่ย600 ล้านทำสะพานข้ามเกาะผีเนี่ยที่จังหวัดภูเก็ต170 ล้าน รัฐบาลที่ผ่านมาไม่เคยทำครับ มีแต่ว่าจะทำแต่รัฐบาลนางสาวยิ่งทำไปแล้ววันนี้ท่านไปสนามบินภูเก็ตจะเห็นว่ามีการขยายสนามบินมีอาคารใหญ่เกิดขึ้นมากมายจาก อาคารเดิม15หลุมจอดเพิ่มเป็น30หลุมจอด อาคารเดิมรองรับผู้โดยสาร 6.5 นางสาวยิ่งลักษณ์ขยายไปให้ได้ถึงเกือบ15ล้านคน นี่คือสิ่งที่ดำเนินการไม่มีการเลือกปฏิบัติหรอกครับว่าจะเอางบของจังหวัดภูเก็ตและไม่สร้างรวมถึงการจัดสรรงบประมาณสร้างศูนย์ประชุมนานาชาติที่จังหวัดภูเก็ตนั้น และบอกว่าไม่ได้สร้างนั้น ไม่เป็นความจริงครับศูนย์ประชุมนานาชาติจังหวัดภูเก็ตเป็นโครงการที่เริ่มจากรัฐบาลที่แล้วแต่ปรากฏว่าก็ติด เกี่ยวกับเรื่องอนุสิ่งแวดล้อมก็ตั้งจากรัฐบาลที่แล้วนั่นแหละครับรัฐบาลชุดนี้ผมเองนะที่เป็นสสที่เป็นประธานโซนอันดามันเนี่ยก็พยายาม จะช่วยประสานงานโดยเฉพาะทำเรื่องขอที่จะ ชี้แจงกับคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมเพื่อให้เห็นว่าถ้าเกิดสิ่งแวดล้อมมันผ่านเนี่ยผมเชื่อว่ารัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์และก็ที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำก็จะสร้างเพราะเป็นประโยชน์ของประเทศชาติเป็นประโยชน์ของประชาชนไม่ใช่เลือกปฏิบัติเหมือนที่นายชวนกล่าวหานะครับเรื่องที่สำคัญ ก็มีการกล่าวไปถึงเรื่องของการโยกย้ายข้าราชการ ทั้งนายชวนและนายอภิสิทธิ์ก็ออกมากล่าวหาเรื่องนี้ว่ามีการโยกย้ายที่ไม่เป็นธรรมรวมทั้งสมาชิกประชาธิปัตย์ก็บอกว่ามีการโยกย้ายตำรวจโดยเฉพาะการ ไปวิ่งเต้นที่ฮ่องกงบ้างกับพันตำรวจโททักษิณผมก็ปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริงนะครับเรื่องนี้เป็นการจินตนาการของนายชวนหลีกภัย นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะรวมทั้งสมาชิกประชาธิปัตย์หลายท่านที่ออกมาพูด และพยายามจะลักษณะเหมือน กล่าวหาโจมตีรัฐบาลว่าลักษณะโยกย้ายข้าราชการไม่เป็นธรรมซึ่งวันนี้ผมเชื่อว่า ทุกกระทรวงทบวงกรมเขามีโยกย้ายสิ้นปี งบประมาณเขามีการโยกย้ายตลอดรัฐบาลที่สมัยนายชวนหลีกภัยเป็นนายกก็มีการโยกย้าย พอรัฐบาลที่ผ่านมานายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็มีการโยกย้ายเป็นเรื่องปกติ แล้วถ้าข้าราชการเนี่ยไม่ได้ความเป็นธรรมก็มีการร้องศาลปกครองได้ร้องคณะกรรมการกพคได้ นะครับเป็นเรื่องปกติผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เอาประเด็นนายชวนหลีกภัยนายอภิสิทธิ์รวมทั้งสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เอาการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการเช่นผู้ว่าการจังหวัดตรังเนี่ย ท่านหนึ่งที่อยู่ในพื้นที่ท่าน มากล่าวหารัฐบาล แล้วอ้างว่าไม่รับความเป็นธรรมเอาการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจที่จริงนะตำรวจเนี่ยเขามีบอร์ดนะครับเขามีกตร.มีการกลั่นกรองแต่ละกองบัญชาการขึ้นมาแล้วส่งมาให้กตร.เขามีพิจารณาซึ่งคณะกรรมการกตร.ก็มาจากการทั้งแต่งตั้งและการเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่มีใครจะไปแทรกแซงนะครับไปดำเนินการได้โดยเฉพาะพันตำรวจโททักษิณสิ่งที่นายชวนหลีกภัย นายอภิสิทธิ์กล่าวหารวมถึงสสประชาธิปัตย์มาขยายผลและกล่าวหานั้นไม่เป็นความจริงครับวันนี้สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยถ้าย้อนไปอดีตเรื่องแต่งตั้งตำรวจจำได้ไหมครับกรณี จ่าเพียรหรือพลตำรวจเอกสมเพียรเอกสมยาที่มาร้องขอชีวิตกับนายอภิสิทธิ์ที่ทำเนียบรัฐบาลหลายครั้งและไม่ได้พบสุดท้ายก็กลับไปพบจุดจบ เพียงแค่จะขอย้ายจากพื้นที่ที่ตัวเองเนี่ยจะเกษียณอายุราชการและขอย้ายมาในพื้นที่แต่ไม่รู้ปรากฏว่ามีนักการเมืองท่านไหนหรือใครในขณะนั้นที่มีอำนาจ นะครับทำให้จ่าเพียรเนี่ยต้องเสียชีวิตวันนี้ผมอยากให้คนที่พูดเรื่องนี้ ควรสำนึกบาปสำนึกการกระทำของตัวเองในอดีตที่จะมากล่าวหาพันตำรวจโททักษิณกล่าวหารัฐบาลว่าใช้อำนาจไม่เป็นธรรมนะครับถ้าไม่เป็นธรรมผมว่าข้าราชการก็ต้องร้องเพราะมีหน่วยงานที่รับผิดชอบที่จะดูแลรวมทั้ง องค์กรอิสระแม้แต่ศาลเองก็ให้ความเป็นธรรมนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมไม่อยากให้กล่าวหา